สวัสดีครับ วันนี้ก็เพิ่งไป กลับจากสอบมา สอบวิชา อ่า สื่อสาร การสื่อสาร ก็ได้ทำนะ ตอนนี้ก็ อยู่บ้าน อยู่บ้านกับ หมา สุดที่รัก ธรรมดา ดูกล้องหน่อยธรรมดามานี่เร็ว อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าธรรมดากัน ธรรมดาเร็ว ธรรมดาเร็ว นี่นี่นี่ธรรมดา ธรรมดา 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 ธรรมดามาเลยธรรมดา อืม ธรรมดา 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 อืม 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 ธรรมดา ดูธรรมดา ดูธรรมดา อืม ครับผมก็ เอาไว้เดี๋ยว เล่นกับเจ้าธรรมดาที่ก่อน กัดกับมันก่อน แล้วเดี๋ยว มีอะไรจะอัปโหลดใหม่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ธรรมดา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ